สวัสดีครับ อยู่กับบ่าวกุ๊กไก่กับช่องอีสานบ้านข่อย ครับมื้อนี้บ่าวกุ๊กไก่สิชวนคุยเรื่องโรคใบด่างในมันสำปะหลังนะครับเนาะ ไปบ่เสียเวลาไปคุยกันเลยครับไป สำหรับโรคหนึ่งที่เป็นปัญหากับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังเราก็คือ โรคใบด่างเนาะครับเนาะเพราะว่า ถ้าเกิดว่ามันสำปะหลังเราเนี่ยถ้ามันได้เป็นโรคใบด่างแล้ว ผลผลิตมันก็สิบ่ได้เท่าที่ควร แล้วก็ เกิดความบ่สำบายใจให้กับพี่น้องเกษตรกรเนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวกุ๊กไก่ก็เลยสิพาคุยเรื่องนี้ครับโรคใบด่างในมันสำปะหลัง นี่ครับลักษณะของโรคใบด่าง มันก็สิเป็นใบหยิกนะครับเสียรูปทรง ก็สิเป็นด่างเขียวสลับเขียวเข้มหรือว่าด่างเหลืองสลับเขียวเป็นจั่งซี้นะครับเนาะ ใบที่มันป่งมาใหม่นะครับใบน้อยๆก็ออกมาแล้วก็หยิกโลดเด้อครับลำต้นน่ะก็สิต้นน้อยต้นแคะครับพี่น้อง อย่างเห็นได้ชัดเลยถ้าเป็นโรคนี้ สำหรับสาเหตุของโรคใบด่าง ที่บ่าวกุ๊กไก่ คิดว่านะครับเนาะ บ่าวกุ๊กไก่คิดว่ามันสิมาจาก2สาเหตุก็คือ1มาจากท่อนพันธุ์ที่เราเอามาปลูก แล้วก็สาเหตุที่2มาจากการแพร่ระบาดจากแปลงข้างเคียงหรือว่าการแพร่ระบาดในแปลงเดียวกันนี่แหละครับ โดยการแพร่ระบาดนั้นนะ มันสิมี แมงหวี่ขาวนะครับเนาะถ้าภาษาไทยก็เรียกว่าแมลงหวี่ขาวนะครับเนาะ เป็นพาหะนำโรคในการนำโรค ใบด่างนี่ แพร่กระจายในไร่ของเรานี่แหละครับอันนี้บ่าวกุ๊กไก่ก็เอารูปมาให้เบิ่งเนาะครับเนาะ พี่น้องก็คงสิคุ้นหน้าคุ้นตามันอยู่ดอกครับแต่ว่าบางคนบ่ฮู้ว่าตัวนี้แหละที่มัน นำโรคไปแพร่นะครับ นี่สำหรับพันธุ์ที่แนะนำ ที่ว่ามันผ่านการรับรองจากกรมวิชาการเกษตร ก็สิมีพันธุ์เกษตรศาสตร์50ห้วยบง60แล้วก็พันธุ์ระยองนะครับเนาะจริงๆมันก็สิมีประมาณ 4-5 พันธุ์พู้นล่ะครับที่เขาแนะนำอันนี้บ่าวกุ๊กไก่ก็หยิบยกมาเป็นตัวอย่าง โดยพื้นที่ของบ่าวกุ๊กไก่เองพื้นที่ส่วนใหญ่ก็ ปลูกเป็นพันธุ์เกษตรศาสตร์ นะครับเนาะรองลงมาก็สิเป็นพันธุ์ห้วยบงที่ปลูกทนโรคได้ดีครับลองแล้ว สิ่งที่ต้องระวังเนาะครับเนาะในโลกปัจจุบัน ก็คือ การโฆษณาทางการตลาด การโฆษณาเพื่อมุ่งหวังทางการตลาด อย่างเช่น เจ้าเอาพันธุ์นี้ไปปลูกเด้อจะได้10ตันต่อไร่จั่งซี้นะครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว การที่เราสิได้มันน้อยมันหลายมันมีองค์ประกอบปัจจัยที่เกี่ยวข้องหลายกว่านั้น เช่นการดูแลรักษานะครับ สำหรับแนวทางในการ แก้ไข เมื่อแปลงมันของเราเป็นโรคใบด่างแล้วก็คือถอนถิ่มเลยครับแล้วก็เอาไปทำลาย บ่ต้องเสียดายเด้อครับพี่น้องเพราะว่าจ่งไว้มันก็บ่ได้หยังอยู่ดีครับ แล้วก็เราก็ต้องหมั่น ตรวจแปลง ตรวจสวนเราอย่างน้อย2สัปดาห์เราต้องย่างอ้อมเทื่อหนึ่งแล้วก็จุดใดที่เคยแพร่ระบาดเราก็ต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับเนาะสอดส่องดูแลเป็นพิเศษ แนวทางการป้องกันเราสิมีแนวทางจั่งใดในการป้องกัน อันดับแรกเลยพันธุ์ที่เรานำมาปลูกนะ มันต้องเป็นพันธุ์ที่มาจากหม้องที่เราเชื่อถือได้ หรือว่าเว้าง่ายๆว่าเรานั่นแหละ ได้มีโอกาสย่างไปเบิ่งเองเนาะครับเนาะไปเบิ่งสวนเพิ่นเลยครับไปเลือกเอาเลยพันธุ์นะ และที่สำคัญเราก็ต้องหมั่นตรวจแปลงเป็นประจำนะครับว่าง่ายๆว่าเราคอยสอดส่องดูแลถ้ามันเกิดโรคเราสิได้แก้ไขได้ทันท่วงทีครับพี่น้อง
ก็ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ถ้า มีความคิดเห็นใดที่แตกต่างจากที่บ่าวกุไก่นำเสนอไปก็สามารถคอมเมนต์บอกกันแหน่หรือว่า มีตรงใดที่บ่าวกุไก่เว้าบ่ถูกก็บอกกันแหน่เด้อครับเด้อ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับแล้วพ้อกันใหม่ครับ